สวัสดีค่ะ เซลล์อ้อมค่ะ จาก AION Auto Gallery สาขาอยุธยานะคะ วันนี้นะคะ อ้อมมาเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ Test Drive Exclusive นะคะ กับโชว์รูมอยุธยาเรานะคะ เดี๋ยววันนี้อ้อมพาทุกคนไปชมเลยค่ะ ว่าข้างในเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ เมื่อลูกค้าเข้ามา ตรงนี้คือจุดลงทะเบียนของเราค่ะ วันนี้เราจะมีรุ่นอะไรโชว์บ้างคะน้องเปิ้ล
HYPTEC HT ค่ะ รุ่น อี เอส ค่ะ
ไว
Y Plus ค่ะ
เมื่อเข้าร่วมกิจกรรม Test Drive ได้รับ
จะได้รับนะคะเป็น gift card จากโลตัสมูลค่า สองร้อย บาทนะคะ
เย้ เมื่อมาในงานเรามีกิจกรรมถามตอบมากมายเพื่อรับของรางวัล ไม่ว่าลูกค้าจะจองรถรุ่นอะไรในงาน รับไปเลยน้องหมี AION Auto Gallery อยุธยา ยินดีต้อนรับทุกคน
มากันเยอะๆนะคะ
มากันเยอะๆนะคะ